ใส่ผ้าปิวเวิร์นเบิร์นคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อที่มารับชมจ้ะขอบคุณจ้ามาแบบฟอให้พ่อใหญ่กิน
เออ เออเออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
น้ำลำไยมาให้พ่อใหญ่โอ้ยถอดแว่นจากน้อยนะเถอะที่ได้เห็นบรรยากาศแท้ๆเนาะ
มัน
ก็พี่น้องสุดมานะข่อยได้นี่สุดมานะก็มานะน่ะเมื่อข่อยสิให้เห็นอันบรรยากาศข่อยยืนอยู่อยู่นาจากน้อยเนี่ย <laughs> เออ ยืนอยู่นะผ่านก็แวะมา หาพ่อใหญ่เอาน้ำลำไยมาให้พ่อใหญ่เขากิน จะได้มีแฮงเฮ็ดนา
มัน
เนอะ
เอ้ย
ไปธุระนอกบ้านหัวกะมาที่มาใส่ปุ๋ยนะ มาเก็บบ่ทัน มาเก็บบ่ทันพี่น้อง โอ้ยกวดผ่านก็แวะมา หาพ่อใหญ่เอาน้ำลำไยมาให้พ่อใหญ่เขากิน จะได้มีแฮงเฮ็ดนา
มัน
เนอะ
เอ้ย
ไปธุระนอกบ้านหัวกะมาที่มาใส่ปุ๋ยนะ มาเก็บบ่ทัน มาเก็บบ่ทันพี่น้อง โอ้ยกวด
บ่มันผักอิหยังดอกบ่รู้คือกัน
คือผักกระโตวาเนาะ
อืมสิว่าผักอีเห็นก็บ่แม่น
แม่นบ่
บ่บ่แม่น
เออก็พาพี่น้องมาเบิ่งเด้อคลิปนี้ก็พา
เขาฉีดยามั้ง
โอ้เขาใส่โดนเนาะ
เออ
เขาใส่โดน
เดี๋ยวนี้มันเขาใส่แต่นั่นละโตก็ค่อยเฮ็ดไปจังซี่
จ้ะไปไปค่อยเฮ็ดค่อยเฮ็ด
บ่มันผักอิหยังดอกบ่รู้คือกัน
คือผักกระโตวาเนาะ
อืมสิว่าผักอีเห็นก็บ่แม่น
แม่นบ่
บ่บ่แม่น
เออก็พาพี่น้องมาเบิ่งเด้อคลิปนี้ก็พาไปธุระนอกบ้านหัวกะมาที่มาใส่ปุ๋ยนะ มาเก็บบ่ทัน มาเก็บบ่ทันพี่น้อง โอ้ยกวด <laughs> ใส่ผ้าปิวเวิร์นเบิร์นคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อที่มารับชมจ้ะขอบคุณจ้ามาแบบฟอพี่น้องสุดมานะข่อยได้นี่สุดมานะจ้าดอกดอกดอกสันมานะสิละบรรยากาศก็สดชื่นมีแฮงพี่น้อง
โอ้ยเฮ็ดเท่านั้นแหละ
มีแฮง
เฮ็ดไปตัวจ้างเขา
คอยเฮ็ดเออมาอันมาหาพ่อใหญ่เอาน้ำลำไยมา
จ้างเขา
<laughs> ใส่ผ้าปิวเวิร์นเบิร์นคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อที่มารับชมจ้ะขอบคุณจ้ามาแบบฟอไปธุระนอกบ้านหัวกะมาที่มาใส่ปุ๋ยนะ มาเก็บบ่ทัน มาเก็บบ่ทันพี่น้อง โอ้ยกวดเนาะ
สูบเป็นเดือนนะ
ทงทงนี่บางนั่นข่อยมาเบิ่งมันแรง
แม่น
มันแรงหลาย
เห็นบ่มันตายบ่น่ะ
ข่อยยังมาถอนผักบุ้งเลยจ้ะมาถอนผักบุ้งไปหลายเลยเนาะ
สูบเป็นเดือนนะ
ทงทงนี่บางนั่นข่อยมาเบิ่งมันแรง มันแรงหลาย
มันตายหมดน่ะ
ข่อยยังมาถอนผักบุ้งเลยจ้ะมาถอนผักบุ้งไปหลายเลย อันนี้ก็กกอันนี้กกผักกุ้มพี่น้องกกผักกุ้มมื้อนี้ก็แดดดีดีทงนะทงนะ ใกล้สิแล้วยังพ่อใหญ่เข้าใจบ่
มันมันก็ใครดีกว่าปีกายนี่อยู่
เออ
เพราะว่าปีกายมันบ่เกิดเลย
จ้ะ
อันนี้ก็สูบน้ำตายว่านี่นี่
อันเสียงยี่ๆมันหยังนั่นน่ะเข้าใจบ่
มันมันก็ใครดีกว่าปีกายนี่อยู่
เออ
เพราะว่าปีกายมันบ่เกิดเลย
จ้ะ
อันนี้ก็สูบน้ำตายว่านี่นี่
อันเสียงยี่ๆมันหยังนั่นน่ะ <laughs> ไปจ่ายค่าประกันเนาะก็เลยแวะทางไปธุระนอกบ้านหัวกะมาที่มาใส่ปุ๋ยนะมาเก็บบ่ทันมาเก็บบ่ทันพี่น้องโอ้ยกวดให้พ่อใหญ่กิน
เออดีแล้วดีแล้ว
น้ำลำไยมาให้พ่อใหญ่โอ้ยถอดแว่นจากน้อยเนี่ยเถอะที่ได้เห็นบรรยากาศแท้ๆเนาะ
มัน
ก็ฝ่าวด่วนๆย่านบ่ทันพ่อใหญ่ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย
โอ้ยปุ๋ยก่อนปุ๋ยเบิดญี่ปุ่น
จ้าเอาน้ำกระเจี๊ยบมาให้พ่อใหญ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเอาน้ำน้ำลำไยคอยก็ว่า
สูบเป็นเดือนนะ
ทงทงนี่บางนั่นคอยมาเบิงมันแรง
แม่
มันแรงหลาย
มันตายหมดน่ะ
คอยยังมาถอนผักบุ้งเลยจ้ะมาถอนผักบุ้งไปหลายเลยเข้าใจบ่
มันมันก็ใครดีกว่าปีกายนี่อยู่
เออ
เพราะว่าปีกายมันบ่เกิดเลย
จ้ะ
อันนี้ก็สูบน้ำตายว่านี่นี่
อันเสียงยี่ๆมันหยังนั่นน่ะชีวิตก็เร่งด่วนพี่น้องเอ้ยบ่ได้หยุดบ่ได้เซากินข้าวแล้วก็ออกจากบ้านบ่ได้พี่น้อง ลงบ่ได้ก็สิพาพี่น้องเฮาเลาะเบิง
เออยาย
เลาะเบิงแค่นี้ล่ะเลาะเบิงแค่นี้ล่ะจ้ะ
จะไปเก็บ
จ้ะ
ฉีดยาอยู่มันบ่ทันได้เบิดฤทธิ์ดอกคุณ
จ้ะ เข้าใจบ่
มันมันก็ใครดีกว่าปีกายนี่อยู่
เออ
เพราะว่าปีกายมันบ่เกิดเลย
จ้ะ
อันนี้ก็สูบน้ำตายว่านี่นี่
อันเสียงยี่ๆมันหยังนั่นน่ะจ้ะดอกดอกดอกสันมานะสิล่ะบรรยากาศก็สดชื่นมีแห้งพี่น้อง มีแห้งจ้ะดอกดอกดอกสันมานะสิล่ะบรรยากาศก็สดชื่นมีแห้งพี่น้อง มีแห้งพีดเว้าถือคอยเฝ้า
ขอบคุณหลาย
คอยเฝ้าคอยเฝ้าคอยเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ๆเจ้าเจ้ากระท้ายรถซะ
เป็นจังไหนเป็นจังไหนงามดีบ่พอชีวิตก็เร่งด่วนพี่น้องเอ้ยบ่ได้หยุดบ่ได้เซากินข้าวแล้วก็ออกจากบ้าน มาก็ได้เก็บผักบุ้งกินแต่มื้อนี้ลงบ่ได้ดอกน้ำหลายแล้วพี่น้อง
ฉีดยาแล้วอย่าลงมาเลย
เออน้ำหลายแล้วเป็นเป็นที่พอใจแล้ว อันใกล้สิแล้วยัง
ยัง
ไปหวานไปหวานไป
พูดน่ะ
<laughs> ใส่ผ้าปิวเวินเบินคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อที่มารับชมจ้ะขอบคุณจ้ามาแบบฟอ ไปธุระนอกบ้านหัวกะมาที่มาใส่ปุ๋ยนะ มาเก็บบ่ทันมาเก็บบ่ทันพี่น้องโอ้ยกวดพานก็แวะมาหาพ่อใหญ่เอาน้ำลำไยมาให้พ่อใหญ่
อืม นั่นแหละ
เฮากินจะได้มีแฮงเฮ็ดนา
มันเงื่อนมันเงื่อนลาเอ้ยอยู่ไปเรื่อยอยู่ไป
เนอะ มายืนอันนี้ก่อนถ่ายรูปกับ กับกกผักกุ้มกกผักกุ้มนี่ออกดอกสุปีสุปีเด้อเนี่ยออกดอกสุปีเลยกกผักกุ้มเกษตรกรก็
ลงมาก่อนเอ้ยให้อยู่ดีมีแรงตลอดไปเรื่อย
ยากลำบากพี่น้อง
โอ้ล่าเหมือนกันละ
ล่าเนาะ
อืมล่าแล้ว
แต่ก็มีน้ำมาบ่ได้พี่น้อง
ลงบ่ได้หรอก
ลงบ่ได้ก็สิพาพี่น้องเฮาเลาะเบิง
อย่า เอออย่าจะไป
เลาะเบิงแค่นี้ล่ะเลาะเบิงแค่นี้ล่ะจ้ะ
เออ อย่าไปเก็บ
จ้ะ
ฉีดยาอยู่มันบ่ทันได้เบิดฤทธิ์ดอกพุ่น
จ้ะ ก็มานาน่ะ เอ้ยข่อยสิให้เห็นอัน บรรยากาศข่อยยืนอยู่อยู่นาจักหน่อยเนี่ย <laughs> เออ ยืนอยู่นา
ไปตัวจ้างเขา
ข่อยเฮ็ดเออมาอันมาหาพ่อใหญ่เอาน้ำลำไยมาใจบ่
จ้างเขา มันมันก็ใครดีกว่าปีกายนี่อยู่
เออ
เพราะว่าปีกายมันบ่เกิดเลยบ่ได้เขา
จ้ะ
อันนี้ก็สูบน้ำตายว่านี่นี่
อันเสียงงี้ๆมันหยังนั่นน่ะ
เขาฉีดยามั้ง
โอ้เขาใส่โดนเนาะ
เออ
เขาใส่โดน
เดี๋ยวนี้มันเขาใส่ไปนั่นละ โตก็ค่อยเฮ็ดไปจังซี่ละ
จ้ะไปไปค่อยเฮ็ดค่อยเฮ็ดเนาะ
สูบเป็นเดือนนะเนี่ย
ทงทงนี่บางนั่นข่อยมาเบิ่งมันแรง
แม่น
มันแรงหลาย
เห็นบอกมันตายพุ่นน่ะ
ข่อยยังมาถอนผักบุ้งเลยจ้ะมาถอนผักบุ้งไปหลายเลย
อืม
พี่น้องมาทงนะ มาก็แบบฟ้าวๆพี่น้องข่อยไปอันนอกบ้าน
เออ
ไปทำธุระเออไปจ่าย ค่าประกันพี่น้อง
เออ
ผ่านก็แวะมาหาพ่อใหญ่เอาน้ำลำไยมาให้พ่อใหญ่
อืม นั่นแหละ
เฮากินจะได้มีแฮงเฮ็ดนา
มันเงื่อนมันเงื่อนลาเอ้ยอยู่ไป
เนอะ ผิดเว้าถือข่อยฟ้าว
ขอบคุณหลายๆ
ข่อยฟ้าวข่อยฟ้าวข่อยฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
เจ้าเจ้าก็ท้ายรถซะ
เป็นจังไหนเป็นจังไหน งามดีบ่พอได้พี่น้อง
ลงบ่ได้หรอก
ลงบ่ได้ก็สิพาพี่น้องเฮาเลาะเบิง
อย่า เอออย่าจะไป
เลาะเบิงแค่นี้ล่ะเลาะเบิงแค่นี้ล่ะจ้ะ
เออ อย่าไปเก็บ
จ้ะ
ฉีดยาอยู่มันบ่ทันได้เบิดฤทธิ์ดอกพุ่น
จ้ะ จ้ะ ดอกดอกดอกสันมานางสิล่ะบรรยากาศก็สดชื่นมีแฮงพี่น้อง
โอ้ยเก็บเท่านั้นแหละ
มีแฮงตัวมานาน่ะ เอ้ยข่อยสิให้เห็นอัน บรรยากาศข่อยยืนอยู่อยู่นาจักหน่อยเนี่ย เออ ยืนอยู่นะ
เขาฉีดยามั้ง
โอ้เขาใส่โดนเนาะ
เออ
เขาใส่โดน
เดี๋ยวนี้มันเขาใส่ไปนั่นละ โตก็ค่อยเฮ็ดไปจังซี่
จ้ะไปไปค่อยเฮ็ดค่อยเฮ็ดพี่น้องมาทงนะ มาก็แบบฟ้าวๆพี่น้องค่อยไปอันนอกบ้าน
อืม
ไปทำธุระเออ ไปจ่าย ค่าประกันพี่น้อง
เออ
ให้พ่อใหญ่กิน
เออ เออเออดีแล้วดีแล้วละ
น้ำลำไยมาให้พ่อใหญ่โอ้ย ถอดแว่นจากน้อยเนี่ยเถอะ ที่ได้เห็นบรรยากาศแท้ๆเนาะ
อายุมันยืนละ
ก็พี่น้องสุดมานะข่อยได้นี่ สุดมานะ <laughs> ไปจ่ายค่าประกัน เนาะ ก็เลยแวะทางเนาะ
สูบเป็นเดือนนะเนี่ย
ทงทงนี่บางนั่นข่อยมาเบิงมันแรง
แม่น
มันแรงหลาย
เห็นว่ามันตายบ่น่ะ
ข่อยยังมาถอนผักบุ้งเลยจ้ะมาถอนผักบุ้งไปหลายเลยเป็นก็ใส่ยาใส่ยาเนาะ
อืม เกี่ยวเขาละ
อันนี้ต้นผักหยังพ่อใหญ่นี่ต้นผักหยัง